ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านก็สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อก่อนนั้นนะนักเรียน เริ่มจะอ่านหนังสือไม่ได้ก็ได้รับคำบ่นจากครูบาอาจารย์นะครับที่สอนเด็กๆเนี่ย ก็บอกว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีนักเรียนที่อ่านหนังสือไม่ออกอ่านไม่คล่องเนี่ย เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเด็กอ่านหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกเนี่ย การจัดการเรียนการสอนก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็จึงได้คิดริเริ่มกันขึ้นว่าเราจะทำอย่างไร ให้นักเรียนเนี่ยหันกลับมารักการอ่านหนังสือให้มากขึ้นหลังจากที่เราทราบปัญหาแล้วเนี่ยเราก็มีความคาดหวัง ว่าเราน่าจะทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยรักการอ่านนะครับเพื่อจะได้ช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้มากขึ้นก็จึงได้มีการจัดประชุมครูทุกสายชั้น ครับก็วันนี้ที่เรียนเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมประชุมในวันนี้ นะก็สืบเนื่องมาจากว่านักเรียนของเราเนี่ยประมาณ 30% เนี่ยนะครับที่ อ่านไม่คล่องอ่านไม่ได้แล้วก็เขียนไม่ได้ นะครับ ก็ซึ่งก็จะเป็นปัญหากับพวกเราต่อไปในอนาคตว่าถ้าเขาอ่านไม่ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราสอนไปเขาจำได้แต่ว่าถ่ายทอดออกมาไม่ได้เพราะอ่านไม่ได้ มี ท่านใดจะเสนอแนะเพิ่มเติมมั้งครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
นักเรียนจำพยัญชนะสระไม่ได้ค่ะ
นักเรียนจำพยัญชนะสระไม่ได้
ค่ะอาจจะเป็นที่นักเรียนเขาขาดความมั่นใจในการอ่านอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีเพื่อนเขาอ่านได้แล้วแต่ว่าตัวเองยังอ่านไม่ได้เนี่ยก็เลยไม่กล้าที่จะออกเสียงพอไม่กล้าออกเสียงนานๆเขาก็เลยขาดความมั่นใจ
ครับมีท่านอื่นไหมครับ
ส่วนมากแล้วเด็กจะอ่านที่โรงเรียนอย่างเดียวอะค่ะเวลากลับไปบ้านแล้วไม่ค่อยได้อ่านน่ะค่ะอาจจะเนื่องจากว่าพ่อแม่ ไม่มีเวลาสอนอะไรประมาณแบบเนี้ยค่ะ
ครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้จัดประชุมครูไปแล้วเนี่ย นะครับเราก็ได้ทำการส่งเสริมครู ให้จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในอันดับแรกเนี่ย เรามองว่าต้องส่งเสริมให้นักเรียนอ่านได้ก่อนที่จะรักการอ่าน
และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน ทางโรงเรียนจึงคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงห้องสมุดให้มีชีวิตชีวา เพื่อดึงดูดให้นักเรียนเข้ามาอ่านหนังสือกันมากขึ้น
ย้อนไปเมื่อก่อนหลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็ห้องสมุดของเราก็จะค่อนข้างจะเก่านะครับ หนังสือน้อยก็จะได้รับความสนใจจากเด็กน้อยมากเลย และหลังจากที่ปรับปรุงห้องสมุดให้ มีชีวิตชีวาให้เด็กเขารักในการอ่านเนี่ยนะครับเมื่อปรับทั้ง 3 ส่วนก็คือส่วนของหนังสือเนี่ยเราจะสรรหาหนังสือที่ดีๆ เข้ามาไว้ตรงนี้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนิทานหนังสือเกี่ยวกับความรู้มากมายเนี่ยแล้วก็ปรับปรุงเกี่ยวกับบรรยากาศนะครับให้สวยงามสดใส และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือคนให้บริการก็คือบรรณารักษ์นะครับเราจะเปลี่ยนจากบรรณายักษ์เป็นบรรณารักษ์นะครับก็คือให้คำแนะนำในการเข้ามาใช้บริการห้องสมุดของเราเนี่ย พร้อมทั้งจัดกิจกรรมหลากหลายนะครับเพื่อให้มีห้องสมุดของเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เป็นการดึงดูดเด็กให้เข้ามาใช้บริการ ซึ่งจะทำให้ห้องสมุดของเรามีชีวิตชีวามากขึ้น
กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของโรงเรียนวัดท่าชัยเนี่ย เราทำทั้งหมด 12 กิจกรรมด้วยกัน อันดับแรกเลยเรา ให้ครูภาษาไทยครับที่สอนภาษาไทยตั้งแต่ป.1 ถึงม.3 เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบ แล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยคิดกิจกรรมว่า ควรจะใช้กิจกรรมอะไร ที่มาส่งเสริมการอ่าน เพราะฉะนั้นครูภาษาไทยตั้งแต่ป.1 ถึงม.3 ก็ได้กิจกรรมมาทั้งหมด 12 กิจกรรมด้วยกัน นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยกิจกรรม อ่านเขียนเรียนคำใหม่ด้วยบัตรคำอิเล็กทรอนิกส์
อ่านนักเรียนคะ เมื่อกี้นี้อ่านไป ไหนใครอ่านได้ยกมือ ใครอ่านไม่ได้ มีใครอ่านไม่ได้ไหม ไม่มีเก่งมาเอาปรบมือตัวเองหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาคำที่นักเรียนอ่านเมื่อกี้เนี้ย เลือกมาใครชอบคำอะไร เราจะมาแต่งนิทานกัน เอาคำว่าอะไรดี อ้าวกระติกโอเค กระติกไหนสะกดกระติกก่อน เก่งมากอ้าวคำต่อไปเอาคำอะไร ขิงสะกดขิงให้คุณครู คำว่าอะไรอีก กำแพงสะกดกำแพง ใครเนาะจะเริ่มเรื่องให้ครูได้ไหนใครเริ่มเรื่องให้ครูได้มั่งจะเริ่มน้องไม้น้องไม้จะเริ่มว่าอะไรดีคะ
หนูขิงเป็นเด็กมีน้ำใจ
อ้าวดีไหมคะ ดีอ้าวหนูขิงเป็นเด็กมีน้ำใจไหนสะกดหนูสิ การอ่านก็ถือว่าเขา มีพัฒนาการทางการอ่านคืออย่างน้อยเนี่ยเด็กที่เขาอ่านไม่ได้เวลาเราให้เขาอ่านเนี่ย เขาก็จะอื้อแต่ว่าเจ้าตัวบัตรคำเนี่ยเขาจะมีเสียงอ่านนำอย่างน้อยพอเสียงอ่านในบัตรคำนำปุ๊บเขาก็จะสามารถออกเสียงเขาตามได้ทุกครั้งทุกครั้งนานๆเข้าเนี่ยเขาก็จะเกิดความเคยชินแล้วก็เกิดความมั่นใจทีนี้พอเราจะจับเขามาสอนอ่านสะกดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายขึ้นกว่าตอนที่เขาขาดความมั่นใจคือโดยส่วนตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าเด็กมีความมั่นใจในการอ่านเขาจะเปิดใจยอมรับเรา
กิจกรรมอ่านบัตรคำอิเล็กทรอนิกส์เนี้ยเป็นกิจกรรมที่นักเรียนให้การตอบรับ มาก ที่สุด เนื่องจากว่า ภาพที่ออกมาในโทรทัศน์เนี่ยจะเป็นภาพเคลื่อนไหวมีเสียงประกอบ เพื่อดึงดูดเด็กเล็กๆด้วยครับว่าให้เกิดความเคลื่อนไหวขึ้นนะในภาพไม่ใช่ว่านิ่งอยู่อย่างเดียว อันนี้ก็เคลื่อนไปเรื่อย อ่านจบก็เคลื่อนไป อ่านจบก็เคลื่อนไป ส่วนกิจกรรมในชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 เนี่ยเราก็เพิ่มกิจกรรม มาอีกเป็นกิจกรรม นักเล่านิทาน
วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องนกยูงผู้เสียสละ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับณป่าลึกใหญ่แห่งหนึ่ง มีนกยูงอยู่ตัวหนึ่ง มันชอบบินท่องเที่ยวไปทั่วทุกทิศ อยู่มาวันหนึ่ง มันได้บินผ่านหน้าบ้านชายชราคนหนึ่ง และได้ยินเสียงชายชราพูดกับลูกสาวว่า พ่อจนปัญญาจริงๆไม่รู้จะเอาขนหางนกยูงที่ไหน มาทำพัดโบกให้เจ้าหญิง ถ้าคืนนี้ไม่ได้พัดโบกให้เจ้าหญิงอาการป่วยของเจ้าหญิงก็ต้องถูกกำเริบหนักแน่ๆเลยและพ่อก็ต้องถูกลงโทษละลูกเอ้ยเมื่อนกยูงได้ฟังดังนั้น มันจึงรู้สึกสงสารอย่างจับใจแล้วบินเข้าไปเกาะที่ขอบหน้าต่างพร้อมพูดกับชายชราว่า ถ้างั้นเราจะถอนขนหนาของเราให้กับเจ้านะ เจ้าจงเอาขนหนาของเรา ไปทำพัดโบกให้เจ้าหญิงเถิดอาการป่วยของเจ้าหญิงจะได้ดีขึ้นชายชรา ซึ้ง ในน้ำใจของนกยูงมากจึงรีบขอบคุณนกยูง
ในชั้นที่โตขึ้นไปในระดับป .4 5 6 เนี่ยเราก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมเราซ่า ท้าทดลองเราซ่าท้าทดลองเนี่ยมันจะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยส่งเสริมการอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ นะที่เกี่ยวกับการทดลอง นะครับนักเรียนก็จะไปหาอ่านจากห้องสมุดเสร็จแล้วนักเรียนเหล่านี้ นะครับเมื่อไปศึกษาค้นคว้าอ่านหนังสือในห้องสมุดแล้วก็จะมาทดลองที่หน้าเสาธง
นี่ครับ น้ำอัดลมลูกอมเมนทอสนะครับ และขอเชิญผู้กล้ามาหนึ่งท่านครับ แต่ทุกคนต้องจับตาดูให้ดีครับ เพราะว่าจะเกิดอย่างรวดเร็วนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าสาเหตุเป็นเช่นนี้เพราะอะไร เพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ครับ เพราะในน้ำอัดลมมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มาทำปฏิกิริยากับลูกอมเมนทอสนะครับทำให้น้ำอัดลมพุ่งออกมาจากขวดนะครับ ถ้าทุกคนอยากเก่งอยากฉลาดแบบพวกเรานะครับ ก็ให้ไปอ่านหนังสือเยอะๆนะครับ เพราะที่ห้องสมุดมีชีวิตของโรงเรียนเรานะครับ มีทั้งหนังสือและอินเทอร์เน็ตให้ค้นคว้าหาความรู้นะครับ
ชั้นป .4 5 6 เนี่ยถือว่านักเรียนเนี่ย โตขึ้นมาแล้วอ่านหนังสือได้แล้วน่าจะศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองได้แล้ว ก็เป็นการจุดประกายให้นักเรียนเนี่ยรักวิทยาศาสตร์ไปด้วยสำหรับกิจกรรมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ย ก็เราก็มา คิดวิเคราะห์กันว่านักเรียนโตแล้ว ทักษะการอ่านมีแล้วจะทำอย่างไรจึงให้เด็กรักการอ่าน นะตามวัยของเขาเนี่ย ก็จึง ใช้กิจกรรมทำหนังสือเล่มเล็ก
วันนี้ครูก็จะให้นักเรียนได้สร้างชิ้นงานนะคะ กลุ่มละ1ชิ้นกลุ่มนึงเนี่ย3คน การทำชิ้นงานหนังสือเล่มเล็กเนี่ยในกลุ่ม3คนเนี่ย นักเรียนต้องมีความสามารถในเรื่องการ เขียนคนหนึ่ง เขียนคือเขียนเรื่องลูกและอีกคนหนึ่งก็น่าจะมีความสามารถทางด้าน การวาดภาพระบายสี และอีกคนหนึ่งใน3คนเนี่ย ลายมือน่าจะสวย เพราะว่าหนังสือเล่มเล็กเนี่ยค่ะ มันเป็นการเขียนเรื่องใช่ไหมคะเพราะนั้นนักเรียนต้องเขียนเรื่องแล้วก็ สร้างสรรค์รูปภาพออกมาให้มันสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ที่เราทำ
หลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียนเนี่ยนะครับ ผลที่เราได้รับเนี่ย ก็เป็นที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเรื่อง การอ่านได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็ รู้สึกเบาใจเมื่อเด็กอ่านได้เนี่ยผลสัมฤทธิ์ก็ดีขึ้นการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านทำคนเดียวไม่ได้ทุกคนในโรงเรียนต้องช่วยกันทำ ทั้งครูทั้งนักเรียน ถ้าทำทุกวันทำทุกคนก็รับรองได้ว่า เด็กจะอ่านหนังสือได้จะมีนิสัยรักการอ่านกว่าเดิม